หมอกหมอก
เฮ้ย มันไม่ใช่หมวก
เฮ้ย
มันไม่ใช่หมวก
ไม่ใช่หมวกเหรอพี่เอดินเอาไม่ใช่เหรอ
แพมเพิร์สแพมเพิร์ส
อ๋อ
อันนี้แพมเพิร์ส
อ่า นี่นี่
นี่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 
ไหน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 
นุกนุกเวลาหลานหนาวห่มผ้าห่มห่มผ้าห่ม ห่มผ้าห่มโอเคอู้น่ารักจังเลยเฮ้ย
เห็นน้องไหม เนี่ย
เออ
เขายุ่งอยู่ลูกเขายุ่งอยู่ ดูแลน้องไหมไปดูแลน้องให้น้องได้ลูกโป่งด้วยดิเร็ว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 น้องเร็ว
เอาเม็ดฝนไปดูแลน้องเรา อันนี้เราเอาเด็กหนึ่งขวบก่อน
หนึ่งขวบ
แล้วค่อยมาสองขวบกว่า
สองขวบ
เออเออเออ
อ่า แม่ อันนี้เดี๋ยวมีอะไรอีกนะ
มีอะไรอีกครับ อันนี้นมผงนมผง
อันนี้เป็นนมผงเนาะ
ใช่ใช่แป้งแป้งทาแป้ง
อันทาแป้งทาแป้ง
ทาแป้ง
อันนี้เป็นแป้งแป้งแป้ง ทาแป้งทาแป้งทาแป้งหน่อย
แป้งเด็กอะลองทาแป้ง
แป้งเด็กแป้งเด็ก เฮ้ย อีกอีกฝั่งหนึ่งเออ
เออ
เดี๋ยวดักเดี๋ยวดัก อ่าทาแป้งลูก
อ่ะ อันนี้นุกทำอะไรเม็ดฝนครับเนี่ย
ฮัลโหล เม็ดฝนโตพอที่จะเลี้ยงน้องได้แล้วเฮ้ยเฮ้ย
อ้าว เฮ้ย
เม็ดฝนหลับอ่ะลูก
เอออ่ะเยี่ยมมาก
หันก่อนหันก่อน
ชัดเลยสามมาสามมา
เออ
สามมาไหมลูกสามมาไหม เม็ดฝน ทาแป้งให้น้องหน่อยลูกเร็ว
อุ้ยเม็ดเม็ดฝนถนัดเลย อ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวถือให้เดี๋ยวถือให้
ไม่เอากว่า
เอาคิดว่าป่องแป้งเป็นไหมคือ การมีลูกการมีหลานเนี่ยมันอลวนแบบนี้อะนุก
คือต้อง
อยากหยุดเวลาเอาไว้หยุดเวลาเอาไว้อยู่โมเมนต์นี้ไปตรงที่มีอายอยู่นำกะสิโพสต์ลงในหัวใจ เช็คอินในความทรงจำด้วยคำว่าฉันรักเธอ
อยากหยุดเวลาเอาไว้เก็บภาพนี้เอาไว้คิดฮอดมันยามใดเฮาก็สิได้หา
แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายรักไม่เป็นอะไร วันนี้ยิ่งรักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ โอ้แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายรักไม่เป็นอะไร วันนี้ยิ่งรักรักกว่าเดิมด้วย ซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้นั้นเป็นแบบไหนวันนี้
อยากให้อยู่อย่างนี้ อยู่กับฉันตลอดไป อยู่เพื่อเป็นกำลังใจ ในวันที่ฉันต้องเสียน้ำตา ให้อยู่อย่างนี้ คอยเติมไฟให้ฉันก่อนนะ อยู่ข้างกันทุกเวลา
บอกกับฉันได้ไหม ว่ามันเป็นความจริงหรือว่าฉันคิดมาก ใจฉันเริ่มจะหวั่นไหวกับคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบ บอกความในใจกับฉัน อยากจะรู้ว่าใจเธอคิดเช่นไร หรือว่าเธอคิดจะแกล้งกันเธออยากเห็นน้ำตาของฉันใช่ไหม อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นมันกังวลแค่ไหน ก่อนจะพูด
小可爱。我是无敌的无敌的小可爱，有时很乖乖，有时有点坏，最爱耍宝儿耍无赖，讨人嫌的小坏坏。我是无敌的无敌的小可爱，有时调皮，有时候也很乖，爱哭爱笑，演技最厉害，惹人爱的小乖乖。我是无敌的无敌的小可爱，有时很乖。
พี่ปายแต่งตัวให้เห็นไหม อ่า
เออสวยน่ารักมากเลย อ่ะทาแป้ง
มันเป็นพ็อปอ่า
แต่งเพลงแต่งตัวให้เด็กโต
ชุดว่ายน้ำเหรอ
คือนี่คือเสื้อ นี่คือกางเกง
ไอ้ที่ใส่หัวอยู่เป็นเสื้อ
ดูนี่ดูนี่ดูนี่เปียโน
มาในทีมน้าหลานพาบันเทิง ดูเหมือนจะไม่บันเทิงแล้วตอนนี้ วันนี้น้องเปียโนเตรียมโชว์อะไรมาบ้างคะ
น้องเม็ดฝนครับ
เอ้าเหรอ โอ้ โอ้น้องเมฝนเตรียมอะไรมาบ้างคะวันนี้
น้องเปียโนเตรียมอะไรมาบ้างลูก ไม่มีเลยค่ะ เปียโนมากับพ่อแปงอย่างเดียวเลย
คุณอยากได้อะไรคะฮะ
เปียโน วันนี้อยากมาเอาอะไรลูก อยากเอาลูกโป่งเหมือนกันค่ะอยากได้ลูกโป่งเหมือนกันเลย
เออ โอ้โห เฮ้ยมันคือเสียงอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรลูก นี่ไง
เสียงช็อตเสียงช็อตเสียง
โอ้ย
ฉันเชื่อว่ารักมันมีอะไรที่มากกว่าการสืบพันธุ์ก็องค์ประกอบมันมีมากมายไม่ใช่แค่การนอนด้วยกันนิยามความรักในแบบฉันมันมีอะไรมากกว่านั้นมันมีเรื่องราวเป็นร้อยพันบนโลกความจริงใช่ความฝันเป็นคู่ชีวิตเป็นเพื่อนร่วมคิดในยามลำบากอยู่ข้างเคียงเป็นดังเข็มทิศเป็นดังหมู่มิตรในยามอดนิดอยู่ข้างเตียงเป็นคนที่อยู่ข้างกายในตอนทำมาหากินเป็นคนที่รักมากมายแม้ฉันเปื้อนโคลนเปื้อนดินเป็นคนที่ซับน้ำตาในวันเหนื่อย
เบื่อแววตาคู่นี้ของฉันบ้างไหมที่ยังคงมองแค่เธอ เบื่อฟังเสียงของฉันบ้างไหมที่ย้ำว่าฉันรักเธอ กับคำพูดเก่าๆคนพูดเก่าๆเธอจะซึ้ง มันอยู่ไหม อยากจะบอกว่ารักซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆไม่จำขึ้นใจ บอกกับเธอคนเดียวคนเดียวคนเดียว
ทรงคือสิแม่นละพอทรงคือสิพ่อละแม่ทรงคือลูกเคยแท้ๆแม่นไล่แม่นคัก ทรงคือต้องเศร้าโสดแล้วทรงคือมีแววต้องทักทรงคือหัวใจสิฮักฮักเธอละเด้อ I love you daddy my dear
อันนั้นข้อเสียขาดนะครับพูดในข้อเสียขาดนะครับ คอพ่อจะขาดแล้วเปียโนลูก เปียโนเปียโนอยากร้องอยากเต้นเหรอลูกน่ะนะโอ้โอ้จะเฮอะ คอพ่อจะขาดแล้วลูก เบาๆลูกนะเบากับพ่อหน่อยนะ
เฮ้ยแต่เปียโนเขาก็ร้องได้นะ
อ่ะร้องได้
เออ
One, two, three. Three little ducks went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 quack. But only two Little
小可爱。我是无敌的无敌的小可爱，有时很乖乖，有时。
ลูกโป่งเยอะไหมลูกวันนี้
ไม่ได้บอกอ่ะ
เออเอาลูกโป่งเยอะเม็ดฝนเม็ดฝนบอกขอพี่พี่
เออ
เอฟ ซี เขาเขาโอ้ยเขาตังค์เยอะ ขอที่ ซื้อเออขอลูกโป่งหน่อยค่ะ ดัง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 
ขอลูกโป่งหน่อยค่ะ
เร็ว ขอลูกโป่งหน่อยค่ะ
ขอ
เปียโน ขอลูกโป่งเร็วๆลูกอยากได้ลูกโป่งใช่ไหมโอเคงั้นขอเลยขอลูกโป่งแล้วนะคะ เอ้า แล้ว แล้วพ่อแปงไม่ไม่ซื้อให้เหรอลูกพ่อแปงไม่ซื้อให้หรอกค่ะพ่อแปงเก็บเงินไว้อย่างเดียว
อยู่กันอย่างนี้นานนานนะเธอ จะถึงวันไหนฟ้าคงจะผิดหวัง อยู่กันตรงนี้หัวใจ สบาย
ทาแป้ง
มันทาแป้ง
อันนี้เป็นแป้งแป้งแป้ง ทาแป้งทาแป้งทาแป้งหน่อย
แป้งเด็กอ่ะลองทาแป้ง
แป้งเด็กแป้งเด็กอืม เฮ้ย อีกอีกฝั่งหนึ่ง เออ
ฮัลโหลเม็ดฝนโตพอที่จะเลี้ยงน้องได้แล้วเฮ้ยเฮ้ย
อ้าว เฮ้ย
เม็ดฝนหลับอ่ะลูก
เอออ่ะ
แต่ เลี้ยงเด็กได้ไม่เกินประมาณยี่สิบนาที ถ้าเด็กร้องไห้ก็คือกลัวแล้ว โอ้ก็เลย
คือ
ใช่ แต่
กูคือคือกลัวเด็กร้องไห้
มาเลี้ยงยอดผาตอน ใช่แต่มาเลี้ยงยอดผาตอนยอดผาอายุประมาณขวบสองขวบยอดผาก็ไม่ร้องไห้แล้ว
ครับ
ก็เลยชอบชอบ
อืม
ก็
ไม่น่าเลยเห็นเม็ดฝนแล้วกลัวเม็ดฝน
ชอบเด็ก <laughs> ใช่
กลัวเม็ดฝนร้องไห้
ใช่
แข็งแล้วเพราะตอนนั้นยอดผา
อ่า
เม็ดฝนเอาไหม
พูดได้เนาะ
ใช่
ยอดผาจะเป็นคนขี้สงสัยมากช่วงนั้นอ่ะใช่ไหมพี่ปาย
ใช่ยอดผาจะมีคำถามตลอด
อันนี้อะไรหรอ อ่ะเขาก็บอกไปเนาะอ่ะสมมติสมมตินี้เนาะอันนี้อะไรหรอ
อ่า ใช่ถาม
ไม่ไม่ไม่สมมติถามอันนั้นอะไรหรอ
ถาม อันนี้คือไม้ยอดผา
โอ้ไม่อะไรหรอ
ไม้ที่ไว้ใช้ร้องเพลงนี่ยอดผา
เพลงอะไรหรอนี่ยอดผาจะถามอย่างนี้มันจะถามไปเรื่อยๆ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 โบโบโบหยุดน่ะนะ
ใช่ใช่ใช่
ยอดผาจะเป็นคนขี้สงสัยมากช่วงนั้นอ่ะใช่ไหมพี่ปาย
ใช่ยอดผาจะมีคำถามตลอด
อันนี้อะไรหรอ อ่ะเขาก็บอกไปเนาะอ่ะสมมติสมมตินี้เนาะอันนี้อะไรหรอ
อ่า ใช่ถาม
ไม่ไม่ไม่สมมติถามอันนั้นอะไรหรอ
ถาม อันนี้คือไม้ยอดผา
โอ้ไม่อะไรหรอ
ไม้ที่ไว้ใช้ร้องเพลงนี่ยอดผา
เพลงอะไรหรอนี่ยอดผาจะถามอย่างนี้มันจะถามไปเรื่อยๆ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 
ใช่ใช่ใช่
แล้วผักก็ต้องคายกระดูกนะ เข้าใจไหม
กระดูกแหละ
กระดูกไก่ไหม
กระดูกเหมือนพี่ปา
ใช่ถูก
กระดูกอะไร
กระดูกไก่แม้กระดูกเท้าไก่
กระดูกใครล่ะ
กระดูกเท้าไก่แม้แล้วผักก็ต้องคายออกมา
กระดูก กระดูกพี่ปาฮะ
ไม่ใช่กระดูกพี่ปายแม้
กระดูกใครล่ะ
กระดูกเท้าไก่แม้
白白的肚皮，大大的尾巴，弯弯的嘴角，对我笑哈哈，悄悄地告诉我世界的奇妙，每一个小细胞都跟你赛跑。为什么眼里不能尽情薯条？为什么虫虫在嘴里筑城堡？大道理被你唱成小调调。哦，我知道。
สรุปเสื้อใครเลือกให้ใครเลือกเสื้อให้
อะไรนะ
ใครเลือกเสื้อให้
ไป เห็นนะครับเสร็จยังไปเห็นนะครับเสร็จยัง เอาตัวนี้ไปเรื่องให้เมื่อวาน
ยังวางไว้อยู่ที่เดิมทุกอย่างที่เป็นของเธอ
หนึ่งคือหึงเมื่อใครใกล้เธอสองคือพาเวลาห่างกันสามคิดถึงเธอทุกวันเพื่อนกันไม่เป็นแบบนี้สี่คืออยากสบตา
ที่กลางๆตรงนี้ยังมีเธอ
ใจฉันยังคิดถึงเหมือนเคย ไม่มีใครแทนที่เธอได้ เลยถ้าเราได้เจอกันอีกสักวันอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่าเธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า
ฉันควรทำไงด
ไงีดี
มันเสียการทุกทีที่ฉันได้พบกับ แต่น้องเขาก็ร้องเพลงของของคุณนุกธนดลได้ด้วย
เพลงไหนลองร้อง
อ้าวก้อนขี้ไง
เอาลองลองขึ้นเสียง ร้อง เพลงอะไร ร้องลองลองลองยัง ภาพของเธอยังวนเวียน วางวนเลิกกันบ่ทันได้โดนไงยังบ่ลืม อันนั้นข้อเสียขาดนะครับพูดในข้อเสียขาดนะครับ คอพ่อจะขาดแล้วเปียโนลูก เปียโนเปียโนอยากร้องอยากเต้นเหรอลูกน่ะนะโอ้โอ้จะเฮอะ
วันเกิดฉันปีนี้ขอเธอกลับมาได้ไหม เธอกอดฉันเอาไว้ อีกครั้ง เหมือนวันนั้นที่เราเคยรักกัน
ไว้เจอกันใหม่นะ โชคดีที่ได้พบกัน จากกันวันนี้ ความรู้สึกดีไม่เคยจาง ไว้เจอกันใหม่นะเธอ โชคดีที่ได้พบเจอ จากกันไปแล้ว ภาพความทรงจำยังตรึงตรา
ขอบคุณนะที่เธอรักกันนางฟ้าของฉันฉันรักหมดใจ ต่อให้ฟ้าดินสลายก็ยังเป็นเธอ
I wear my heart on my sleeve. You do the same for me when autumn comes around. So when the walls are caving and the world keeps turning, we got the love, we got to love. No, I will never let you go.